สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องวันนี้ก็มาพบมาพ้อกับสนุกคือเก่าที่ส่องสนุกสาวลาวเนาะ วันนี้สนุกกะ มาเมื่อนะพี่น้อง ออกมานากะว่าสิพยายามต้อนกะอีพ่อเพิ่นยามแล้วแหละเนาะสนุกกะบริยามพี่น้อง กันอย่างเมื่อบ้านคือเก่าเนาะ สนุกกะ อย่างเมื่อบ้านกับอีแม่เนาะ อันนี้ก็ลงห่วยเนาะพี่น้อง ลงห่วยมันนี้สนุกออกไปยามต้อนกับบ่มีปลาเนาะพี่น้อง สนุกก็เลยบริถ่ายให้เบิ่งเพราะว่าอีพ่อเพิ่นยามขึ้นมาเนาะเพราะว่าสนุกออกหน้ากะอีพ่อเพิ่นก็ยามขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยเลยสนุกก็เลย บ่ได้ถ่ายปลาให้เบิ่งซ้ำ สนุกหอดห่วย ลุยน้ำน้ำกันอีกบาทนี่ น้ำมากเลยพี่น้อง ผู้ห่วยกะ น้ำมากแล้ว เลิกเติบได้พี่น้องเอ้ย เพียงกายหัวเข่าขึ้นไปผู้ใด การฝนตกแห้งก็สิหลายกว่านี้เนาะพี่น้องอันนี้ ฝนตกมันก็บ่ได้แห้งพี่น้องแต่ว่ามันลิ้นเบิดมือนะน้ำมันก็เลยทำนี้ คันผู้ใดเฮ็ดต้นเฮ็ดหลีกับแถวนี้ก็พอดียามเนาะพี่น้องน้ำบ่แห้งก็ มาตัวเพียงหัวเข่าผู้ใดน้ำอันนี้ พี่น้องเอ้ย ลุยน้ำมาก น้ำมากน้อยเว้ยน้ำมากหลาย ก้อนไม้พี่น้อง สนุกกับมากับแม่สนุกเนาะพี่น้อง
สบายด
อันนี้ก็
ี
อันนี้ก็คือแม่เนาะเพิ่นกำลังสิย่างหมู่บ้าน
สบายดี
สบายดีเพิ่นเนาะย่างหมู่บ้านเนาะพี่น้อง มาแม่ไม่ยังแม่นะ
ที่เอาสลามจ้ะ
ป้าน้ำลงคลองพี่น้องบ่แม่นลงมาแต่ต้นแต่โต่งเขาผมบอกอันนี้
ต้นเห็นเถอะ
ลงมาแต่ต้นเหนือพุ่นละพี่น้อง เบะจะตกคุ้มนั่นนะฮะมันเลิกนะฮะ ผู้มันก็เลิกหนึ่งลงมันจะสิเลิกค่ะ น้ำ
ไปน้ำน้ำมันตันมันขาด
แม่เอ้าโยงกินข้าวแม่มาคนนั้นนะนี่ โอ้ตีแห้งเลยแม่ โอ้ยตีข่อยเลย อย่างเมื่อบ้านพี่น้อง มันนี้สนุกก็ได้กินแนวกินแรงเนาะพี่น้อง นี่แหละพี่น้องป่าเนาะป่าที่พ่อพยายามขึ้นมาสนุกไปประทันใจพ่อยามมาก่อนกะ สิได้ เมื่อกินแรงพี่น้องแนวกินแรงสนุกแหละเนี่ย สนุกได้บิ่งปลาเหมือนนี้ออกปลา ลุยน้ำเมื่อคือเก่า ออกมานะคือเก่าเลิกเรียกกับพี่น้องเอ้ย มันจะไปทางใด ฝนก็ตกลิน ห้างก็เอื้อนวังบ่ายนี่เนาะพี่น้อง ค่ำตรงนี้ก็ยุ่งก็หลายหลาย ถ้าน้ำมากนี่ขึ้นฮอดพี่เลยแม่น้ำมากขึ้นบ่ฮอดผู้แม่ ฮอดแล้วเนาะผู้ เออน้องหินผู้เลยฮะวะ อีแม่เพิ่นเคยลุยได้เพิ่น สนุกบ่ลุยเนาะสนุกย่านได้น้ำมาก สนุกย่านได้บ่กล้าลุยได้น้อยอิงกล้าอยู่ หลายนี่บ่กล้าได้หลาย อ่าเมื่อแต่นะ ก็ยุงก็ลายพี่น้องเอ้ยกินปับปับปับนี่ ท้ายรถ ยุงกินสนุกอ่ะ ก็โอ้ย ที่มันมันแซ่บแต่แท้ได้พี่น้องเอ้ยมันเกี่ยมหมักกินนะแท้ ผู้เสียงเนาะน้ำโตนพี่น้องเอ้ยเฮิ่น ยังแม่ เออ แม่เฮ็ดไข่นี่บ่ได้ออกบ่ ฮะ แม่ไปเบิ่งดู โอ้บ่ได้คำนะแม่ย่างไปเบิ่งเขาเดียวแหว่เบิ่งท่าน ก็ยุงลายพี่น้องเอ้ย โอ้โนนเฮ็ดไข่พี่น้อง โอ้โนนเฮ็ดไข่ก็ได้ เป็นโชคเป็นเหวแถวนี่กับพี่น้องเอ้ย หาบกระตากระเตาะคือเก่าพี่น้องเอ้ย ผู้ไร ย่างเมื่อ ในอีแม่เพิ่นพุ่นแหละเนาะ เบิ่งหนทางก็ได้ ยามพ้นแล้วก็รถเที่ยวบ่ได้แหละพี่น้องเอ้ย เปื้อเปื้อนแท้ ออกไปยามต้อนก็บ่ได้ปลา อีพ่อปัญญามขึ้นมาก่อนแล้วเนาะพี่น้อง ก็ได้ปลาเห็ดแปลกแน่ แม่ปันปลาซิวบ่ได้เข้ามาบ่ เพิ่นเห็ดแปลกกับกระพุกหนึ่งเนาะพี่น้อง แต่ว่าได้หลายอยู่พี่น้องก็ซ้ำน้อยหนึ่งเนาะ สนุกออกบ่ทันเนาะเลิกงานมากับสนุกกับเผาของนาสนุกออกมาปุ๊บกะ ออกไปกะ อีพ่อพันยามขึ้นมาไปที่เรียบร้อยแล้ว ก็เลยได้ตัวซุกมันมากินพี่น้อง สนุกได้ตัวซุกมากิน แซ่บๆแมลง เพราะว่าฝนกระตกเนาะไผกะ เห็ดต้นเห็ดหลี่พี่น้องก็พอได้อยู่พอได้กินอยู่ ปูปลาหน้าน้ำก็ได้ กินไปตามฤดูกาลนั่นแหละพี่น้องเอ้ย ยามฝนแบบนี้ก็สิกินปูกินปลากินเห็ดกินหยังไปซะแหละ กินหน่อไม้กินซังไปเนาะ ถ้าเฮาก็ลดผ่อนการซื้อขายลงนำ ว่าบ่ได้ออกตลาดดู มันเป็นยามแล้งกะ สิหากินอีกแบบหนึ่งได้พี่น้อง นี่แหละธรรมชาติบ้านเฮา กินแบบง่ายๆอยู่ง่ายๆกินง่ายๆพี่น้องเอ้ยอยู่สบาย อยู่กับธรรมชาติ ฮอดบ้านเลยได้พี่น้องเอ้ย ทางมาเฮือนก็ได้ ป้าเจ้า มะขามพี่น้อง โอ้ เบิ่งมะขามนี่ ป้าเจ้าบดกเถอะพี่น้องเอ้ย เป็นตาอยากกินสมแท้นี่โอ้ โอ้ดกอะไรผู้ พี่น้อง มะขามดกขนาดเลยผู้ กกน่ะกระดกพี่น้อง นี่สนุกก็มาฮอดบ้านไปที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้อง วันนี้สนุกก็ มาฮอดบ้านแล้วก็สิพาพ่อแม่พี่น้องลงไปเบิ่งกุฏิใหม่เนาะพี่น้องว่าเพิ่นสร้างฮอดไสแล้วเนาะ ไปสนุกสิพาไปเบิ่งเลยเนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็สนุกมาฮอดกุฏิเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้อง ตอนนี้สนุกก็ได้มาฮอดกุฏิใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้อง เพิ่นก็ ทางเทิงเพิ่นก็สิเฮ็ดแล้วแหละเนาะพี่น้องก็งามนะพี่น้องเพราะว่ายังแต่ ทางหลุมเนาะเพิ่นตอนนี้เพิ่นก็กำลังก่ออยู่เนาะพี่น้อง ทางเทิงก็เพิ่นใส่ลูกติ่งใส่หยังแล้วที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้อง เพิ่นก็ก่อ ใหญ่พอสมควรอยู่พี่น้องเอ้ย ถ้าผู้ใดเห็นแล้วก็ มีใจศรัทธาก็ ติดต่อมาหาสนุกได้เนาะสนุกเป็นสะพานบุญให้ก็ได้เนาะพี่น้อง ว่าเพิ่นก็สร้างก็ ยังบ่ได้สำเร็จเนาะพี่น้องเพราะว่าก็ยังหลายอย่างอยู่เนาะ นี่ก็ ไปได้หลายเติบพี่น้องเอ้ย ก็ครึ่งพุ่นแหละเนาะพี่น้องก็ยังเท่าแต่ ก่อเนาะ เท่าข้างล่างเนาะพี่น้อง ทางเทิงก็ เพิ่นก็ เฮ็ดแล้วแล้วเนาะทางเทิง ทางลมก็ ยังแต่ก่อเนาะพี่น้อง ได้หลายเติบเลยพี่น้อง เพิ่นก่อเพิ่นก็ตอนนี้เพิ่นก็ตั้งวงกบแล้วเนาะพี่น้อง กุฏิใหม่เพิ่นก็ กันศาสตร์ยังเพิ่นก็อัดแล้วเนาะ เพิ่นตั้งวงกบไปเบิดทุกด้านแล้วเนาะพี่น้องเพิ่นก็ ได้หลายเติบเลยเนาะพี่น้อง ตัวนี้เพิ่นก็สิเป็นขั้นขั้นห้องเนาะ ก็คือสิ เพราะว่าทางหน้าเพิ่นก็สิบ่ได้ก่อดอกเนาะพี่น้องเพิ่นก็สิเป็นห้องแบบห้องโล่งเนาะพี่น้อง แต่เพิ่นก็ สิก่อออกมาอีกสี่เสาเนาะแต่ก็ยังขาดเสาอะไรพี่น้องบ่มีเสาเพิ่นสิก่อออกมาทางหน้าอีกสี่เสาแล้วก็ บ่อนคันไดนี่เนาะก็สิสี่เสาเพราะว่าสิได้มุงพี่น้อง เพิ่นสิได้ก่อแต่ก็ขาด วัสดุก่อสร้างอะไรพี่น้อง ถ้าผู้ใดมีใจศรัทธาศรัทธาก็ ติดต่อมาหาสนุกเด้อ ให้สนุกเป็นสะพานบุญให้ก็ได้เนาะพี่น้อง ก็ ทางหน้าเพิ่นก็สิบ่ได้ก่อเนาะ เพราะว่าเพิ่นสิต่อเสาออกมาอีกสี่เสาเนาะพี่น้อง ก็ ใกล้สิสำเร็จแล้วแหละพี่น้อง ได้หกเจ็ดสิบหกสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วแหละพี่น้อง อันนี้ก็ ดินบล็อกเพิ่นเนาะก็ยังเท่านี้แหละพี่น้องแล้วก็ทราย นี่ก็ ดินบล็อกแล้วก็ทรายเนาะพี่น้อง ยังเท่านี้แหละ สร้างเพิ่นก็สิเมื่อแล้วเนาะพี่น้องค่ำเลย ดินบล็อกเพิ่นก็ ทรายยังแต่ทรายเนาะพี่น้อง ยังแต่ทราย ดินบล็อกกับทรายเนาะเพิ่นบ่มีปูนเนาะพี่น้องขาดปูน แล้วเพิ่นก็สิก่อออกมาสี่เสาเนาะทางหน้านี่ ก็สี่เสาออกมาทางหน้าแล้วเพิ่นก็ ตอนนี้สนุกก็พามาเบิ่งกุฏิใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องสนุกก็สิพาเมื่อพุ่นแหล้วเนาะ โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้เนาะ มักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกดติดตามเพื่อเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้สนุกเด้อ
เข้าบ่ได้เด้อกล้องน้อย
มักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้สนุกเนาะพี่น้อง แล้วก็ อย่าลืมเนาะถ้าผู้ใด อยากทำบุญเนาะพี่น้องมีใจใส่ศรัทธากะ ให้สนุกเป็นสะพานบุญให้ได้เนาะพี่น้องเพราะว่าเพิ่นก็ขาดอุปกรณ์หลายอย่างอยู่เนาะ ไปเลยเด้อพี่น้อง สบายดีสวัสดี